สงครามครั้งที่2ระหว่างอิหร่านและอิสราเอลเกิดขึ้นแน่ อิสราเอลได้อนุมัติแผนโจมตีอิหร่านในปฏิบัติการ IronStrike กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมสูงสุด การจำลองสถานการณ์สงครามกำลังดำเนินการอยู่ แผนการดังกล่าวได้มีการหารือโดยตรงกับโดนัลด์ทรัมป์และเนทันยาฮูยืนยันในวันนี้ว่าพวกเขามีความเห็นตรงกันในเรื่องอิหร่าน เริ่มแล้วสงครามตะวันออกกลางสหรัฐขนทัพใหญ่3วันติด อิสราเอลอนุมัติด่วนร่วมปฏิบัติการ IronStrike สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางท่านผู้ชมครับคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของสถานการณ์ในอิหร่านตอนนี้ดูเหมือนเป็นพื้นที่ที่ถ้าเป็นมะม่วงก็เรียกว่าสุกงอมเต็มที่พร้อมจะหล่น แต่ที่หล่นก็คือผู้นำสูงสุดของอิหร่านท่านผู้ชมครับสถานการณ์อิหร่านตอนนี้สุกงอมเต็มที่มันพัฒนาในเรื่องของเหตุการณ์มาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่แล้วผู้ชมนั่นก็คือการประท้วงของประชาชน ชาวอิหร่านซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องความเดือดร้อนเพราะว่าปฏิบัติการการคว่ำบาตรการ sanction ของอเมริกานี่แหละครับมันส่งผลกระทบนะครับกว่า50ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองและดูเหมือนว่าสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองของอิหร่านตอนนี้มันมาถึงจุดที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งสถานการณ์สุกงอมเต็มที่หลังจากที่ปฏิบัติการสหรัฐนะครับขนทัพใหญ่ไปนะครับอเมริกาใต้แถบทะเลแคริบเบียนนะครับและดูเหมือนการเด็ดปีกนะครับการหิ้วปีกมาดูโรสำเร็จปฏิบัติการเคลื่อนทัพใหญ่ ของอเมริกาก็เคลื่อนทัพมาที่ตะวันออกกลางทันทีท่านผู้ชมดูเหมือนการเคลื่อนทัพของอเมริกาเคลื่อนทัพใหญ่เข้ามา3วันติดกันแล้วท่านผู้ชมครับอิหร่านกำลังยืนอยู่บนจุดเปราะบางที่สุดอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีคลื่นการประท้วงนี่แหละครับที่มันปะทุขึ้นพร้อมๆกันในหลายเมืองและปัจจุบันณเวทีปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนมันเพิ่มขึ้นอย่างมากทั้งเมืองหลวงและเมืองต่างๆสถานการณ์ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้มันทำให้อยู่ไม่ไหว ความเดือดร้อนจากการที่เศรษฐกิจตกต่ำภาวะการว่างงานนะครับขณะที่รัฐบาลกลางก็ดูเหมือนตอนนี้เน้นในเรื่องของการพัฒนาอาวุธนะครับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์การสนับสนุนกลุ่มต่างๆแทนที่จะนำงบประมาณที่ดูเหมือนถูกจำกัดในเรื่องของการถูกคว่ำบาตรไปพัฒนาในเรื่องของการทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนี่แหละครับแต่ดูเหมือนความเดือดร้อนนี่แหละครับตอนนี้มันทนไม่ไหว ประชาชนเลยต้องออกมาประท้วงท่ามกลางความตึงเครียดนี่แหละครับ ข่าวลือมันก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเรื่องของการที่มีรายงานจากข่าวกรองหลายสำนักทั้งอังกฤษนะครับรวมถึงหลายพื้นที่นี่นะครับที่มีการระบุตรงกันนะครับว่าคาเมเนอีนี่แหละครับอาจจะลี้หนีภัยไปอยู่ที่มอสโกถ้าเผื่อสถานการณ์การประท้วงมันรุนแรงจนไม่สามารถควบคุมได้สถานการณ์ตอนนี้มาถึงจุดที่เรียกว่าสุกงอมเต็มที่นะครับอเมริกาจ้องมองพลังภายหลังปฏิบัติการที่เวเนซุเอลาสำเร็จดูเหมือนว่าตอนนี้ทรัมป์ยกทัพใหญ่เข้ามาในตะวันออกกลางนั่นแหละครับพื้นที่สนามบินต่างๆของอเมริกาในพื้นที่แถบนี้จึงมีรายงานการเคลื่อนทัพของเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันผู้นำของอิหร่านก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับผู้นำอิหร่านก็พยายามส่งสัญญาณทั้งสองทางในเวลาเดียวกันด้านหนึ่งก็ยอมรับนะครับว่าความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของประชาชนนี่นะครับมันเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะมีรายงานนะครับว่ารัฐบาลของอิหร่านพยายามที่จัดสรรเงินเดือนละ7ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพยุงความนะครับพยุงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งอาจจะเริ่มต้นทันทีขณะอีกด้านหนึ่งก็ดูเหมือนส่งสัญญาณแข็งกร้าวในการที่จะปราบปรามผู้ประท้วงโดยมีรายงานผู้นำทางด้านการเมืองนี่แหละครับออกมาระบุนะครับว่าในเรื่องของคดีความสำหรับผู้ประท้วงนั้นจะไม่มีการลดละอย่างใดนั่นหมายความว่าตอนนี้อิหร่านใช้ทั้งไม้นวมและไม้แข็งในการที่จะทำให้สถานการณ์ใน กรุงเตหะรานนี่แหละครับมันสามารถควบคุมได้แต่อิหร่านดูเหมือนจะไม่ล่มสลายทันทีท่านผู้ชมครับสิ่งที่มันกำลังเผชิญแรงกดดันจากทุกทิศทางอยู่นี่นะครับทั้งเศรษฐกิจที่ทรุดตัวความไม่พอใจของประชาชนสงครามข่าวสารที่กำลังลืออยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับมันกลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเป็นบททดสอบสำคัญว่ารัฐบาลจะควบคุมสถานการณ์ด้วยการแก้ปัญหาได้หรือไม่หรืออาจจะต้องใช้กำลังเพื่อกดความไม่พอใจซึ่งอาจยิ่งผลักดันประเทศนี่นะครับเข้าสู่วังวนของวิกฤตมากขึ้นแต่สถานการณ์ความสุกงอมที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับผู้ประท้วงนี่แหละครับมันทำให้สถานการณ์มันดูเหมือนตอนนี้มันลุกลามบานปลายมีคลิปวิดีโอจากเมืองอัปตานันทางตะวันตกของอิหร่านนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่ากลุ่มผู้ประท้วงครั้งใหญ่นี่แหละครับกำลังเกิดขึ้นแทบจะไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอิหร่านอยู่ในเมืองเลยคาเมเนอีและผู้นำผู้สนับสนุนของเขานี่แหละครับกำลังอาจจะสูญเสียอิหร่านเร็วกว่าที่พวกเขาคิดไว้ ท่านผู้ชมครับในขณะเดียวกันในช่วงเวลาหลายชั่วโมงที่ผ่านมาเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและก็เครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดใหญ่แบบ C5 และ 47 ของกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยนะครับหลายลำออกเดินทางจากสหรัฐและฐานทัพอากาศอเมริกันในสหราชอาณาจักรหลังจากที่มีการรวมตัวกันเมื่อวานนี้ที่สหราชอาณาจักรนะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปยังตะวันออกกลางแหล่งข่าวต่างๆระบุตรงกันสหรัฐกำลังเตรียมการโจมตีอิหร่านและความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันสะท้อนให้เห็นถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลไปยังภูมิภาคดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงภายหลังปฏิบัติการหิ้วปีกมาดูโรสำเร็จเสร็จสิ้นลงความเคลื่อนไหวในการเคลื่อนกำลังเข้ามาตะวันออกกลางนี่แหละครับมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ3วันติดกันนะครับมีรายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุนะครับว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและก็โทรศัพท์ในพื้นที่เมืองหลวงกรุงเตหะรานตอนนี้มันถูกตัดขาดแล้วท่านผู้ชมครับอิหร่านตอนนี้ดูเหมือนจะจำกัดในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอย่างไรก็ตามภาพที่ถ่ายออกมาจากพื้นที่เหล่านั้นนี่เลยครับมันยังพอมองเห็นนะครับว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยของระบอบอิสลามกำลังนำอุปกรณ์หนักรวมถึงปืนฉีดน้ำนี่แหละครับแรงดันสูงเพื่อเอามาใช้ปราบปรามผู้ประท้วงคาดว่าจะมีการประท้วงต่อต้านระบบการปกครองอย่างรุนแรงและใหญ่หลวงในหลายพื้นที่ของกรุงเตหะรานในค่ำคืนนี้ซึ่งมันจะเพิ่มแรงกดดันต่อระบบการปกครองของคาเมเนอีแหล่งข่าวจากอิหร่านเองนี่แหละครับและอาหรับหลายแห่งก็รายงานนะครับว่าสหรัฐตอนนี้กำลังเตรียมที่จะโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ต่ออิหร่านโดยอิสราเอลจะเข้าร่วมด้วยขณะเดียวกันอิหร่านเกรงว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบการ ป้องกันภัยทางอากาศของตนและด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับจึงกำลังมีการพิจารณาถึงความจำเป็นในการโจมตีฐานทัพสหรัฐที่ประจำการอยู่ทั่วตะวันออกกลางและรวมถึงการโจมตีอิสราเอลก่อนด้วยตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าวัดใจกันแล้วแหละครับว่าใครจะโจมตีก่อนใครแต่ถ้าเผื่อมีการโจมตีก่อนถ้าอิหร่านโจมตีก่อนนี่แหละครับเปิดก่อนอิหร่านจะยิ่งพลาดท่านผู้ชมครับเพราะว่าจะยิ่งทำให้การโจมตีของสหรัฐนั้นเกิดความชอบธรรมสถานการณ์ที่อเมริกันนะครับสหรัฐอเมริกากำลังกดดันอิหร่านอยู่ในปัจจุบันนี้มันเหมือนกับที่ไปกดดันเวเนซุเอลาท่านผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้การกดดันเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็หวังจะให้เวเนซุเอลาเปิดก่อนเหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้การ ปฏิบัติการของสหรัฐมันชอบธรรมแต่ดูเหมือนว่า เวเนซุเอลาก็ไม่ตกหลุมพรางไม่เปิดก่อนท่านผู้ชมจนสุดท้ายอเมริกาต้องเปิดเองสถานการณ์ที่อิหร่านตอนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องสถานการณ์คล้ายๆกันอยู่ที่ว่าตอนนี้ใครจะอดทนได้มากกว่ากันใครจะเปิดก่อนกันแต่ดูเหมือนว่าถ้าเผื่ออิหร่านเปิดก่อนนี่ครับเสียเปรียบเต็มประตูเพราะว่าตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรที่จะไปต้านทานพลังอำนาจของอเมริกาแล้ว ขณะที่ความเคลื่อนไหวของอิสราเอลก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าสงครามครั้งที่2ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนี่แหละครับมันเกิดขึ้นแน่นอนหลังจากรบกันมาแล้ว12วันช่วงกลางปีเดือนมิถุนายนอิสราเอลตอนนี้ได้อนุมัติแผนปฏิบัติการโจมตีที่เรียกว่าปฏิบัติการ IronStrike เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับโดยคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอล อนุมัติปฏิบัติการ IronStrike หลังจากที่มีการประชุมลับที่นำโดยเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีกว่า 5 ชั่วโมงซึ่งรายละเอียดนี่แหละครับเป็นความลับและกำหนดเวลานั้นยังไม่ทราบแน่ชัดขณะที่มีรายงานก่อนหน้านี้นะครับว่าทรัมป์นั้นเห็นด้วยในการโจมตีในเวลาที่เหมาะสมและตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเหมาะสมเลยครับมันสุกงอมเต็มที่แล้วในสถานการณ์ปัจจุบันกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดการจำลองสถานการณ์สงครามนี่แหละครับกำลังดำเนินการอยู่แผนดังกล่าวได้มีการหารือโดยตรงกับโดนัลด์ทรัมป์และเนทันยาฮูยืนยันในวันนี้ว่าพวกเขามีความเห็นตรงกันในเรื่องของอิหร่านนั่นก็คือการเปิดปฏิบัติการโจมตีทรัมป์ขู่อิหร่านแล้วนะครับว่าหากยังคงปราบปรามผู้ประท้วงต่อไปจะถูกโจมตีอย่างหนักนะครับในขณะเดียวกันอิหร่านก็ตอบโต้ทันทีท่านผู้ชมครับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า IRGC นี่นะครับได้เริ่มการฝึกซ้อมการใช้ขีปนาวุธรวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศทั่วประเทศในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอิหร่านได้รับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรวมถึงอุปกรณ์เครื่องบินจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นการเสริมกำลังแบบเดียวกันกับที่เคยเห็นก่อนสงคราม 12 วันช่วงเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมารัสเซียส่งเครื่องบินขนส่งนำเข้าไปในอิหร่านอย่างต่อเนื่องมากถึง 7 เที่ยวบินต่อวันเพื่อเสริมกำลังอาวุธให้กับเตหะรานอย่างหนักก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานนะครับว่า รัสเซียอนุมัติการผลิตเครื่องบินซู 35 ให้กับอิหร่านนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวจริงอาวุธจริงนี่แหละครับเครื่องบินรบจริงอาจจะยังมาไม่ถึงหรืออาจจะยังมาถึงตอนนี้ยังไม่ทราบได้นะครับเพราะว่าก็ไม่มีรายงานเหมือนกันว่าอิหร่านได้รับซู 35 หรืออย่างรัสเซียส่งเครื่องบินอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาในอิหร่านเป็นจำนวนมากอิหร่านจะรอดพ้นในปฏิบัติการรอบนี้หรือไม่หลังจากรอบที่แล้วนี่แหละครับรอดพ้นมาแต่อิสราเอลนั้นดูเหมือนว่าก็คงจะไม่หยุดจนกว่าจะสามารถทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่อิสราเอลนี่เลยครับประกาศมาไว้นานแล้วนะครับว่าจะไม่ยอมให้อิหร่านมีโครงการนิวเคลียร์ถ้าอิหร่านมีโครงการนิวเคลียร์จะต้องปิดโครงการนี้ให้ได้นั่นคือเป้าหมายของสูงสุดของอิสราเอลเป้าหมายของพวกเขาอาจจะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและปลดอาวุธนิวเคลียร์นี่แหละครับเป็นเป้าหมายสำคัญของอิหร่านซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายร่วมกันของอิสราเอลและอเมริกากลายเป็นเหตุผลสำคัญของปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ